สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ที่นี่เปรมปรีดิ์ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็น ปลานะคะ เนื้อปลาที่เราสับละเอียดแล้วนะคะ หรือแถวทางบ้านนะคะ เป็นก็จะเรียกว่าลาบนะคะ เอาปลามาลาบ ปลาที่ใช้วันนี้เราก็จะเป็นปลาตะเพียนขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็เป็นขั้นตอนในการบีบคั้นเอาน้ำคาวปลามันออกนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ใช้มะนาวนะคะ น้ำมะนาวบีบลงไปในเนื้อปลานะคะ เพื่อให้น้ำมะนาวนะคะ ช่วย ดับกลิ่นคาวปลาอีกค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องคั้นเอาน้ำมันออกให้หมดเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบในวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นไว้ตรงหน้าจอให้นะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราบีบแล้วเราก็จะแยกไว้ใส่จานแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะ ปลาที่เรา คั้นเอาน้ำคาวเขาออกนะ เดี๋ยวเราจะนำไป คั่วให้สุกนะคะ กับหอมแดง แล้วก็ใส่พริกลาบด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็คือจะปรุงไปเลยนี่ค่ะ
ตอนเดินต้องเอาปลาไปรวนให้สุกก่อน
อ่า นี่ทิ้งไว้นานไปหน่อย ก้อนมันก็เลยแข็ง บีบมัน ไม่โดนหอมแดงร้องไห้
ไม่โดนเลย
กลิ่นหอมหอมหอมไหมลูก เมนูลาบปลา อันนี้ปลาที่เราใช้จะเป็นปลาอะไรนะ
ปลาสร้อยปลาขาว
ปลาขาว แถวบ้านเรียกปลาสร้อยนะคะ ปลาตะเพียนน่ะเหรอ
อืม
ใช่ไหม ปลาตะเพียนขาวนะ ใส่น้ำมันไปนิดนึง มีปลาสุกได้แล้วจะ หอมลงไปเจียวนะคะ
แล้วก็พริกลาบ เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้เป็นพริกลาบนะคะ ลาบปลาของเราวันนี้ก็จะเป็นสูตรทางเหนือ นี่ก็หาซื้อง่ายๆนะคะตามท้องตลาด ถ้าเราไม่ปรุงเองนะคะ ถ้าเราไม่ทำเอง นะคะ ห้าบาทสิบบาท นี่ก็ใช้ซองหนึ่งก็พอนะคะ ปรุงได้แบบนี้
อ่ะลุยลาบเลย หน่อคั่วให้สุก
กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมพริกลาบ เดี๋ยวเราปรุงด้วยอะไรนะ น้ำปลา มะนาวไหม
ไม่ตายเดี๋ยว
ปรุงแค่น้ำปลาอย่างเดียว เพราะ พริกลาบของเขามันมีรสชาติอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยไม่ต้องปรุงเยอะ ลาบปลาของเราก็จะมีรสชาติออกแบบเค็มๆ ถูกไหม หวานนิดๆปะ แล้วก็ผักนะคะ ก็จะเป็นอ่า ผัก ผักแพ้วนะคะ ผักแพ้ว แถวบ้านเรียกผักไผ่นะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ หรือผักชีฝรั่ง ก็โรยหน้า ลาบปลา กลิ่นหอมมาก กินกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ หรืออาจจะกินเล่นก็ได้ค่ะ เป็นกับแกล้ม ผักแก้มก็ผักสดตามชอบได้เลย
ปริง
นี่ค่ะ เมนูลาบปลา ขอตัวไปทานกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ